อาจารย์ยินดีพิสูจน์ได้ทุกเรื่องแม้กระทั่งอาจารย์ไม่เห็นหน้าเนี่ยรักษาผ่านโทรศัพท์เนี่ยอาจารย์ก็ช่วยได้
เป็นแบบนี้
รักษาอะไรรักษาอะไรได้คะอาจารย์
ทำได้
ทาง
ผ่านทาง
ถ้าใคร
โทรศัพท์
โทรศัพท์
ปวดหัวตอนนี้ฮะ ปวดหัวตอนนี้ปวดคอตรงเนี้ยเอาได้เลยครับปวดหัวปวดเข่าตรงเนี้ย
ผม
ลองได้เลย
อ่ะมีใครปวดอะไรไหมเอา
ค่ะ
ปวดคอปวดหลังอยู่ตอนนี้ครับอาจารย์ปวดตั้งแต่คอลงไปเลยครับเหมือนกับนอนตกหมอนอาจารย์อารมณ์ประมาณนั้นอ่ะ
ลองหน่อยได้ไหม
ถ้าคอตกหมอนข้างไหนครับ
ข้างซ้ายข้างซ้ายครับบ่าข้างซ้ายครับ
ข้างซ้าย ข้างซ้ายคุณเอามือวางข้างซ้าย
อ่ะคุณ
เอามือ
เอามือพี่อาร์ม
นะครับ
วางเอามือไหนวางครับมือซ้ายมือขวา
มาเอามือวางก่อน
เอามือไหนวางก็ได้ที่มันประกบตรงที่หน้าอกของคุณคือหัวไหล่ ระหว่างหัวไหล่กับหน้าอกคุณนะครับลองพิสูจน์ได้เลยนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
และก็ให้คุณตั้งจิตถึงอาจารย์เอกสาธุอาจารย์เอกขออาจารย์บารมีอาจารย์ช่วยให้หายเจ็บหายป่วยด้วยแล้วก็ทำสมาธิหายใจเข้าออกด้วยอาจารย์จะรักษาผ่านตรงนี้ให้ดู
โอเคลองดูนะครับอาจารย์
แต่เอาความเป็นจริงนะครับนะฮะเริ่มต้นได้เลยครับทำสมาธิหายใจเข้าช้าๆออกช้าๆตอนนี้อาจารย์ไม่รู้จักคุณนะก็คือใช้จิตในการเชื่อมทำสมาธิไปเรื่อยๆครับ ทำไปสักครู่ครับทำไปเรื่อยหายใจเข้าช้าๆออกช้าตั้งจิตถึงอาจารย์ขอให้ตรงที่เจ็บที่ปวดหายนะครับ
ครับได้ครับ
ปิ้งปิ้งปิ้งลองดูครับลองยกมือออกครับลองขยับคอดูครับเบาขึ้นไหม
ด้วยความเคารพนะฮะอาจารย์อันนี้ไม่ได้ลบหลู่กันนะแต่ว่ามันก็ยังเจ็บอยู่นะ
คือเจ็บแต่ถามว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงไหมเพราะว่าเราไม่ได้เห็นกันถ้าวิดีโอคอลมาเนี่ยได้ง่ายเลย
อ๋อหรือทางที่ดีคือไปหาอาจารย์จะดีกว่าถูกไหม
อืม
ถูกต้องครับถูกต้อง
อันนี้คือผมรับพลังจิตจากอาจารย์มาแล้วเมื่อกี้
คือ ทีนี้คนลองรูปของคุณเองดูก็ได้ครับไม่เป็นไรคือสื่อเอารูปของอาจารย์ขึ้นมาแล้วสื่อจิตเข้ามาแล้วเอามือลูบตัวเองลองดูได้พิสูจน์ได้ครับ
สื่อถึงอาจารย์เอก
อาจารย์สอนมา300กว่าคนเนี่ยนะครับไม่มีใครที่ทำไม่ได้สักคน
เอ๊ะหรือว่าสมาธิผมไม่แก่กล้า
แล้วก็ ให้พิสูจน์ได้
สมาธิผมอาจจะไม่แข็งพอที่จะรับพลังจิตจากอาจารย์หรือเปล่า
คือเรายังไม่เจอกันครับ คือเรายังไม่เจอกัน
ต้องเจอกันก่อนด้วยใช่ไหมเหมือน
คือเรายังไม่มีปฏิสนธิทางจิตกัน เพราะอาจารย์ก็ยังไม่เห็นหน้าคุณ
ปฏิสนธิทางจิต โอ้นี่เป็นศัพท์ใหม่ผมก็เพิ่งได้ยินเหมือนกัน
อืม
ไม่เป็นไรครับอาจารย์เดี๋ยวเรื่องอาการ
เขาเรียกว่าปฏิสนธิคือหมายถึงว่าการเชื่อมจิต
ค่ะค่ะ
เจ็บของผมเดี๋ยวค่อยว่ากันสุดท้ายนี้อยากให้อาจารย์ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่ติดตามข่าวนี้ก็หน่อยเพราะว่ามันก็มี2มุมอาจารย์มุมหนึ่งก็บอกว่าอ่ะไหนๆไม่มีที่พึ่งแล้วไปหาหมอก็ไม่หายมาหาอาจารย์ก็ดีขึ้นอีกมุมนึงก็บอกว่ามันเป็นอุปทานหมู่หรือเปล่าแบบนี้อาจารย์อยากจะบอกประชาชนยังไงบ้างฮะ
เนี่ยฮะคืออุปทานหมู่เนี่ยเขาเรียกว่าคนที่ มีความคิดแต่สมองขาดสมองคือ คนที่ตาบอดอุปทานได้ไหมครับ
อืม
เนี่ยอย่างที่คลิปออกเมื่อสักครู่ที่ออกข่าวสักครู่เนี่ย
อืม
ที่ลุกเดินถือไม้เท้าแบกวิ่งเนี่ย
ค่ะ
อุปทานได้เหรอครับอยากให้อุปทานทั้งโลกครับ
อืม
ค่ะ
คนป่วยเขาจะไม่ต้องทุกข์ทรมานไม่ต้องหมดเนื้อหมดตัวกับการรักษาที่ไม่มีความหวัง
ครับ
แต่ถ้าการรักษาตรงไหนที่มันควบคู่กันได้ ก็ทำควบคู่กันดีกว่าไหมดีกว่าต้องมานั่งหาเจาะประเด็นเอ้ยคุณทำผิดกฎหมาย คุณก็บอกสิว่าอาจารย์เอกนะแบบนี้มันไม่ถูกต้องอาจารย์เอกขึ้นทะเบียนแบบนี้เดี๋ยวผมจะทำการตรวจสอบให้นะและเดี๋ยวถ้าได้จริงเดี๋ยวรับรองคุณนะอย่างนี้ดีกว่าไหมครับ
ครับ อืม ครับ
หรืออาจารย์ไปขัดผลประโยชน์หรืออะไรใครทำให้ใครเสียหน้าเสียตายังไงหรือเปล่า
อ่
นะครับ
โอเค
อาจารย์
คืออาจารย์ตรงๆนะครับคือเป็นคนปากเลยนะเพราะว่าการศึกษาต่ำ
ครับ อืม ครับ
การศึกษาน้อยเอาพูดด้วยใจพูดออกมาความเป็นจริงจากใจ
ครับ
แต่ถามว่าคือถ้าจะเปิดการพิสูจน์ เอาทุกแขนงมานั่งคุยกันมานั่งดู
อืม อืม
มาหมอต่างๆนานามาโอเคขอมือดีๆมาเก่งมาพิสูจน์กันเอา
ครับ อ่า
ไปเอ็กซเรย์ได้ไปอะไรได้มาพิสูจน์กันว่า10 เคส20 เคสที่อาจารย์ทำการเดินมาขากระเพกกระเพกมาถือไม้เท้ามา
ครับ อ่า
อาจารย์ทำให้เดินได้ไหมวิ่งได้ไหม
ค่ะ
เออ
แม้กระทั่งเส้นเลือดตีบในสมองเนี่ยถือไม้เท้ามาปุ๊บเนี่ยอาจารย์ทำได้ดีแค่ไหน
ครับ อืม ครับ
ให้มาเห็นจริงๆครับอย่าเอากฎหมายมาเล่นเลยครับฉะนั้นตรงนี้มันเป็นศาสตร์ของคนไทย
อ่า ครับ
แล้วมันเกิดขึ้นมาครั้งแรกในโลกตรงนี้
อืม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 
ทำไมไม่เอาให้มันเกิดคุณค่ามันจะช่วยประเทศชาติอีกเยอะ
เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะ
คนจะไหลหลั่งเข้ามารักษาในประเทศเราเยอะ
อาจารย์ยืนยันว่าไม่ใช่หน้าม้านะครับที่มารักษาแล้ววิ่งได้ตามองเห็นอย่างเงี้ยไม่ใช่หน้าม้านะ
เอานักข่าวเฝ้าอาจารย์ทั้งวันเมื่อวานนะครับ นะฮะแล้วก็นักข่าวเองทุกคนเป็นคนรักษาด้วยนะครับ
อ่า
ทุกช่องโดนอาจารย์รักษาหมด
อ่า
แล้วมันจะมีใครเป็นหน้าม้าอาจารย์ไหมครับ
อ่า
แล้วใครจะเอาตัวเองมาเป็นหน้าม้าให้อาจารย์นะอาจารย์ แฟ้มของอาจารย์เนี่ยเป็นไม่รู้กี่พันคน
ครับ
ที่อาจารย์ช่วยมานะครับ
ครับ
โอเค
ได้ยังไงวันนี้ผมรบกวนเวลาอาจารย์เท่านี้นะเผื่ออาจารย์จะไปรักษาคนไข้ต่อนะฮะขอบคุณ
ครับผม
ค่ะขอบพระคุณนะ
อาจารย์นะครับ
วันนี้ก็จะไปออกรายการครับผมขอบคุณครับ
คะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ขอบคุณครับ